สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กันที่นาวาฟาร์มนะครับผม เขาฉกรรจ์เนาะ จังหวัดสระแก้วนะครับผม นี่พาครอบครัวนะครับผม ลูกสาว มาเที่ยวนาวาฟาร์ม โอเค ไปชมกันเลยครับผม ไป
ดูสภาพก่อน ไอไอไอตูนให้ไมเคิลไปฝากแม่ไมเคิลอัน แล้วเหลือสามนะ
สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่นาวาฟาร์ม นี่นะครับผม นาวาฟาร์มวิลเลจนะครับผม ศูนย์การเรียนรู้ ด้านปศุสัตว์และเกษตรกรรมนะครับผม นี่นะ เดี๋ยวพาทุกคนไปชมบรรยากาศนะครับผม ที่นี่อยู่กันที่จังหวัดสระแก้วนะครับผม อำเภอเขาฉกรรจ์นะบรรยากาศดีนะครับผม มองเห็นเขาฉกรรจ์ชัดเจนนะครับผม มาดูว่าที่นี้จะมีสัตว์อะไรบ้าง วันนี้พาลูกสาวและครอบครัวมานะครับผม เป็นวันอาทิตย์ วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ไหนจระเข้มีจระเข้ไหม
จระเข้นี่กำลังกินไก่เลยเข้กำลังกินไก่
โอ้มีจระเข้ด้วย สามตัวนะครับผม เป็นลูกๆนะเนี่ย
ดูไหน ไหนไปดูดิดูเป็ดดิ
นี่นะครับผม <laughs> เป็ดเทศ ส่วนนี้อะไรเนี่ย เป็ดแมนดารินนะครับผม มันไม่ใช่ เป็นหงส์ดำ เป็ดแมนดารินมาอยู่อยู่ไหน โอ้ นี่ เจออยู่ หงส์ดำ หงส์ดำ
โอ้
ใบหมอนชอบไหม
หมอนมันเล่นกันน่ะ
นี่ อ๋อ เขาเรียกว่าเป็ด เป็ดหัวเขียว <laughs> ชอบไหม ชอบไหมคะ เป็ดมงกุฎขาวเหรอเนี่ย อ๋อ นี่มีมงกุฎด้วย ที่หัวมีมงกุฎ
นี่น้องหม่อนมาดูนี่น้องหม่อนอยู่นี่ก็มี ดูดินี่มาดูกับ พ่อดิ อืมดูดิ กัดหัวเอานะ
โอเคเดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันต่อครับผม อันนี้ก็จะเป็นสวนน้ำนะครับผม ก็มีเสื้อชูชีพให้นะครับผมให้เช่า ย้อนแสงหน่อย เดี๋ยวไปถ่ายมุมอื่น นี่ เป็น สะพานแขวนเนาะเขาเรียกว่าสะพานอะไรอะ ที่เป็นเชือกนะครับผมเดินข้าม มาจากฝั่งนั้นนะ เดี๋ยวพาไปดูจุดอื่นนะครับผม วิดีโอจะย้อนแสงหน่อยนะครับผม เดี๋ยวไปหาถ่ายมุมสวยๆมาฝากกันนะครับผม ถือว่าสวยเลยนะครับผม นี่ฝั่งนี้ก็จะมองเห็นเป็นเขาฉกรรจ์นะครับผม นี่จังหวัดสระแก้ว เดี๋ยวมาหามุมถ่ายสวยๆกันก่อนครับ โอเคไปเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะให้อาหารกระต่ายนะครับผม ผมว่าโอ้สระขุดสระได้สวยฟรีฟอร์มสวยมาก น้ำใสสีฟ้าเลยนะครับผม ฟ้ามรกตเลย โอเคมาดู ปิดแล้ว มีที่เป็นร้านจำหน่ายอาหารสัตว์นะครับผม มาแคระ โอ้ โอเคครับผม ฝั่งนี้นะครับผมก็จะเป็น สนามเด็กเล่นนะครับผม นี่ เป็นสนามเด็กเล่น สำหรับเด็กอ่อนนะครับผม สำหรับเด็กเล็ก ฝั่งนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะครับผม อาหารที่นี่ไม่แพงนะครับผม ราคาไม่แพง บัตรเข้าชมที่นี่นะครับผม ผมมาสองคนก็หนึ่งร้อยหกสิบบาท เด็กเข้าชมฟรีนะครับผม แต่ผมไม่แน่ใจว่า เด็กโตมาหน่อย จะคิดไหม อันนี้ผมก็ไม่ได้ถาม ทาง นาวาฟาร์มนะครับผม แต่เด็กประมาณใบหม่อนนะครับผม ลูกสาวก็จะชมฟรี นี่นะครับผมเต่า มาดูเต่า เต่ากินผัก โอเค ไปดูจุดอื่นกันต่อครับผม ก็ถือว่าสัตว์เยอะมากๆ นี่นะผมชอบสวนน้ำตรงนี้มาก สระตรงนี้นะผม ขุดฟรีฟอร์มได้สวยมาก เดี๋ยวจะขึ้นไปด้านบนนะครับผม ขึ้นไปทางร้านเครื่องดื่มนะครับผม ร้านกาแฟ โอเค ไปกัน
จะไปให้แพ้กันก่อน จะไปให้แพ้กันก่อนนะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนนะครับผม โอ้ โอ้โห โอเคครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ นาวา นาวาฟาร์มนะครับผม นาวาฟาร์มวิลเลจ เดี๋ยวจะไปดูไดโนเสาร์กันนะครับผม ไปไปดูไดโนเสาร์แล้ว
ไป ไดโนเสาร์ปะ เสา
กลัวไปแล้วเดิน
ไดโนเสาร์ตัวเองที่ชอบน่ะนะ
เออตัวเองชอบไดโนเสาร์อ่ะ
จะมากลัวอะไรล่ะ
มากลัวอะไรมา เออ
เจ้าของชอบไดโนเสาร์นะ เนี่ย
ปะไป
ก็มาดิ
มาแล้ว
มาดิ
แล้วแล้วแล้ว
แล้วไม่ต้องแลบลิ้นใส่มันด้วยอ่ะ
แลบลิ้นให้ทำไม
ก็เดินมาเดินมาเดินมา
เออเดินมาเดินมา
เดินมาเร็ว
โอ้โห
หัวทิ่ม
โอ้โหกำลังเดินผ่าน ดินแดนไดโนเสาร์นะครับผม ใบหม่อนกำลังเดิน ผ่านดินแดน ไดโนเสาร์
ไหนไดโนเสาร์หนูอ่ะ
ไหนชอบตัวไหนชอบตัวไหน
อ่ะตัวไหนไหนตัวไหน อะไรนะ
โอ้
เดินมาเร็ว ก็เดินมาสิมันไม่ทำอะไรหรอก
ครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ นาวาฟาร์มวิลเลจนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เพชร เสลดเป็ดด้วยนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายมอนบ๊ายบาย <laughs> กลัวไดโนเสาร์
เดี๋ยวก็เจ้าของชอบไดโนเสาร์ไม่ใช่เหรอ
<laughs> โอเคครับผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ